สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่เขาตังกวนนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปข้างในนะครับ ซื้อตั๋วขึ้นลิฟต์นะครับ มีตั๋วแล้วเก็บตั๋วให้ดีนะครับ เพราะต้องใช้สำหรับขาขึ้นและขาลงนะครับ พร้อมแล้วไปกันเลยครับ
จริงเลยเป็นเงา
มันสะท้อนไง
ใช่แล้วมันเป็นเงา
เขาได้ทำให้ทำไมทีนี้ มันเขาป้องกันไงตรงนี้ด้วย
พอลิงเหรอ
นะเขาป้องกันนี้ด้วยไม่ให้เห็น
เอาไหมคะ
มันไม่มีวิวอะไรด้วยเลยมันมีแต่หิน อ๋อ
ไอ้ตัวนี้มันไม่มีรางนี้แล้วมันเหมือนกับห้อยไว้เฉยแล้วมันจะ อย่างเงี้ย พลิ้วๆหน่อย
เพราะบางวัดที่ขึ้นมันจะเป็นแบบให้นั่งอ่ะเป็นรถรางขึ้นไป
ใช่
ลิฟต์ขึ้นมาไม่นานนะครับ สักครู่เดียวก็ถึงแล้ว
นี่ผมยังไม่เคยมาเนี่ยมา
ถึงแล้วนะครับ ไปกันเลย มาทักทายเจ้าถิ่นกันนะครับ ลิงจักจักรักจริงๆ มีมาชำเลืองนะครับเจ้าถิ่น ฮัลโหล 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 ไปซะแล้วครับ เขาตังกวนนะครับ จะตั้งอยู่ใกล้กับหาดสมิหลานะครับ อยู่ใกล้เกาะหนูเกาะแมว แล้วก็รูปปั้นนางเงือกนะครับ ประภาคารนะครับ ยอดเขาตังกวนเมืองสงขลานะครับ มีโอกาสก็แวะมาเยี่ยมเยียนครับ จุดเช็คอินบริเวณรอบพระเจดีย์นะครับ ห้องที่1นะครับ ห้องที่2นะครับ ห้องที่3นะครับ ห้องที่4ครับ ห้องที่5ครับ
18 หรือ 22แล้วจำไม่ได้แล้ว
พระประธานด้านหน้านะครับ ห้องที่6ครับ มาแล้วครับ ลิงจักจักรักจริงๆ คราวนี้พาเพื่อนมาด้วยครับ มาเป็นฝูงครับ ทางขึ้นองค์พระเจดีย์ด้านบนนะครับ เรากำลังเดินขึ้นไปยอดด้านบนนะครับ พาไปวนรอบพระเจดีย์นะครับ มาถึงที่แล้วมาให้สุดครับ สุดเลยครับ เดินวนหนึ่งรอบครับ ขอให้มั่งมีสีสุข ได้มีโอกาสถ่ายทำคลิปดีๆออกมาบ่อยๆนะครับ ภาพท็อปวิวจากเขาตังกวนนะครับ สวยครับ มองได้ไกลสุดลูกหูลูกตาเลย ที่เห็นนี้ก็คือระฆังนะครับ มีเยอะแยะเลยครับ ปืนใหญ่โบราณนะครับ หันหน้าออกทะเลนะครับ ฮายสวัสดีเขาตังกวน ภาพ top view ของจังหวัดสงขลานะครับ ด้านล่างที่เห็นอยู่นี้นะครับ รูปปั้นหลวงปู่ทวดนะครับ มาเจอแล้วก็ต้องเข้าไปสักการะบูชากันหน่อยครับ เกาะหนูขวามือนะครับ เกาะแมวอยู่ซ้ายมือไกลๆทางนู้น ก่อนจบคลิปครับ บ๊ายบายเจ้าถิ่นครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าถูกใจกดแชร์นะครับ ถ้าอยากติดตามก็กด Subscribe ได้เลยนะครับ